ตอบคำถามนี้นะคะ อาบน้ำร่วมกับผู้ชายหมดเลยค่ะ ตอนทัดดาวเป็นพลทหารผลัด2/46อยู่ค่ายสุรนารี กองทัพน้อยที่2นะคะ ฝากฝึกที่ร3,200นะคะ เขาจะให้แก้ผ้าไม่ใส่กางเกงในนะคะ อาบน้ำด้วยกันนะคะ ก็คือมีทั้งเล็ก มีทั้งยาว มีทั้งใหญ่ มีทั้งแข็ง มีทั้งไม่แข็ง มีทั้งผ่าเบน มีทั้งฝังมุก มีทั้งฉีดน้ำมันมะกอก จะได้เห็นอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ แต่ถ้าไม่จำเป็นทัดดาวก็จะไม่อาบร่วมนะคะ ขออนุญาตอาบในห้องน้ำแต่ว่าช่องเป็นทหารใหม่คืออาบร่วมกันทุกคนนะคะ หลังจากขึ้นกองร้อยมาแล้วคือจะอาบในห้องน้ำก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออาบ ร่วมกันกับนักเรียนใน10นักเรียน10เขาก็จะแก้ผ้าอาบได้ตอนฝึกงานนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เขาไม่สะดวกเหมือนกัน แต่ว่าบางคนบางนักเรียนบางคนก็จะพูดว่าครูทัดดาวอาบน้ำกับพวกผมหน่อยอย่างนี้ <laughs> ก็คือเราไม่สะดวกจริงๆเราก็ไปขออาบในห้องน้ำบางครั้งเราอาบร่วมกันกับนักเรียนนะคะ บางโรงพยาบาลก็คือไม่มีห้องน้ำให้อาบก็ต้องอาบ โรงรวมกันนะคะ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น แต่ว่าก็ชินแล้วค่ะชินแล้วนะคะเรื่องแก้ผ้าอาบน้ำกับพวกทหารพวกนักเรียนในสิบนี่ชินแล้วนะคะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นค่ะ